สบายดีตอนเช้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศงานดองอยู่ทางฝั่งลาว ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงแล้วเนาะ เพิ่นคั่วแล้วแหละตอนนี้ เมื่อวานนี้เพิ่นคั่วงัว มื้อนี้เพิ่นคั่วควาย
บ่มันยังบ่เพลียมื้อเช้ามื้อเว้นนั่นเปียกหน่อยโพด
ทางนี้เพิ่นนึ่งข้าว
มึงไปถ่ายเอาวันนี้ดิ
ฮะ
เข้ากลางอายเด้ อายเข้ากลาง
มีแต่ดาวเต้น <laughs> เมื่อคืนนี้บ่ได้ถ่าย
กินน่ะกินเจ้าก็ว่าแล้วป้อมีแต่ดาวแต่ไล่ หญ้าหญ้า
มีแต่ดาวเต้นแหละนึ่งข้าว
จัดไว้ จำหวย
นี่ก็เวลาเจ็ดโมงเนาะพี่น้อง คนกำลังเริ่มมาซอยดอง เพิ่นเอาเสื้อนอนมาซอย ตอนนี้กำลังสิไปเอาไผ่มาผูกแขนอยู่เรือนเจ้าบ่าวเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนเจ้าสาวแล้วพี่น้อง บ้านบ่ได้ไกลกันปานใด กำลังมาฮอด ยังมีหมอทองอยู่เนาะ ยังสิเฮ็ดฮีตเพิ่นอยู่
โอ้ โตที่ตั้งกระเตะได้
เพิ่นมาย่อข้าว ตอนนี้เพิ่นกำลังสิวางค่าดองเนาะพี่น้องเพิ่นแต่งมื้อเรือน ค่าดองสามสิบล้านกับคำบาทหนึ่งวางหมด
มามาไปไปน้ำน้ำตากไม่หมด nó chưa vào vồi này mà nó tạc mấy mỏi mà mày ta đang ra sáng rồi.
<laughs> ไฟออกมา
ยังนี่ยังนี่ยัง
เออลูกจนใหญ่เนาะ
Vợ nhàนะ Vợ nhà bác.
เจ้าสาว ยังบ่แล้วฮีตอยู่เนาะพี่น้อง เป็นชั่วโมงแล้ว
Đó là phải nòng
มอมเลยยังไง ตะวันก็ไม่ไม่จะได้การจะไหนตะวันอะไรตายยังไงจะไอ้ตะวันปัน เออ
นั่งทางนี้แล้ว
เอาเราให้ ซีมนะแม่ผู้ได้สิซีม เอาเราให้ เออหีดเพิ่นเนาะ
Mà má là nó đi.
เตอนนี้ก็ฮอดเวลาไผเพิ่นสิมาสมมาแม่ย่าพ่อปู่เนาะพี่น้องสะนอน
จะจะก้อนจะกันนะปันบ่อยปานไหนจะมันรอจะหมดจะมาแนะนำอะไรนะ
น้ำบัวอะไร
không là không là cái gì đấy
ยาโกนั่นเอาเบอร์เนี้ยยาโก
anh
เออ
ờ kỳ lạ lạ không lạ ờ lại nhiều nhiều
น้องน้อง
ờ biết vậy em để lo
อันซัก
lá ăn lá
xong vậy.
นี่เรื่องเรื่องนี่
Con sẽ sen con quên cái răng cái măn con thong
quên nhẹ chết vô
เต็มรถเครื่องสมมาเพิ่น เจ้าบ่าวเจ้าสาว ลูกนางใด
ท่านทั้งสองมีความหมายปองปองใจเป็นหนึ่ง ด้วยความหักสุดซึ้งยืนยันว่าสองไม้ปองเป็นคู่ ชีวิตทั้งสองหวังห่วงเป็นทองเป็นเดียวคงอยู่ สัวชีวีอดสู้จะอยู่ด้วยกันจนวันแก่เฒ่า ยิน ที่มีงานวิวาห์เพื่อนมิตรลุงตาต่างก็มาทั้งนั้นมาร่วมใจกันสร้างสรรค์ให้ท่านสุขสมขอให้ท่านทั้งสองจงความหาไว้ยืนยาวมันขอให้ท่านทั้งสองอย่าแปรผันจนวันแก่เฒ่าลงไปเงินทองเกียรติศักดิ์ศรีลือไกลเมื่อนึกสิ่งใดสมปรารถนาพังพลาดพลาดผิดมาอภัยให้กัน เมื่อท่านทั้งสองมีความหมายปองของใจเป็นหนึ่งด้วยความหักสุดซึ้งยืนยันว่าสองไม้ปองเป็นคู่ชีวิตทั้งสองวางห่วงเป็นทองแผ่นเดียวคงอยู่สัวชีวีอดสู้จะอยู่ด้วยกันจนวันแก่เฒ่ายินดีที่มีงานวิวาห์เพื่อนมิตรลุงตาต่างก็มา